เหรอเอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA ONLINE นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันนี่ ไอเรือดำน้ำ ของเรานี่เองนะครับล่าสุดนะครับเขา nerf เรือดำน้ำเราอีกแล้ว นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขา nerf เรื่องของ อะไรนะ cooldown นะครับ nerf เรื่อง cooldown ในการทำ heist เนี่ยนะครับถ้าแบบว่าถ้าทำคนเดียวเนี่ยก็จะ cooldown ไปเลยแบบ นานมากๆนะครับเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยนะครับถ้าอยากแบบว่า cooldown แป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงก็ต้อง มีเพื่อนไปเล่นด้วยอะไรเงี้ยล่าสุดเขา nerf อีกแล้วนะเจ้าเรือดำน้ำลำนี้นะครับ nerf แบบว่าจ่ายค่า setup แพงขึ้นนะครับผมเพิ่งจ่ายไป 100,000 เลย นะครับจากที่ปกติจ่ายแค่ 25,000 นะครับแบบว่าตารูบิโอเขาแบบเอาคืนจริงรอบนี้ แบบว่าไม่ยอมเลยนะครับไม่ยอมให้เราเลยนะ 25,000 นี่ไม่ได้นะต้อง100,000เท่านั้นนะครับแกคงแบบว่าเอาไปทำทุนน่ะขโมยของบ้านแกบ่อยอะไรเงี้ย นะ <laughs> ก็ถ้าใคร เบื่อเรือดำน้ำเนี่ยผมก็มีธุรกิจอยู่3อันที่ผมอยากจะแนะนำนะเป็นอันที่ ได้เงินดีเหมือนกันนะครับก็จะเป็นพวกไนท์คลับนะครับไนท์คลับนี่แบบว่า ดีเลยอันนี้สบายมากนะครับได้เงินใช้ตลอดนะครับไนท์คลับ แล้วก็มี auto shop นะครับก็คืออู่ซ่อมรถนั่นแหละนะ แล้วก็ตึกเอเจนซี่ของเรานะครับที่ บวกโบนัสเงินบ่อยเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้ นะ ก็สนุกสนุกนะครับถ้าใครเบื่อเรือดำน้ำเนี่ยมันก็มีอะไรสนุกสนุกให้เล่นเยอะเลยนะครับ ก็3อันที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้มันทำคนเดียวได้นะครับไอ้พวกไนท์คลับเอยเอเจนซี่เอย auto shop เอย มันทำคนเดียวได้เหมือน ไอ้ไฮเรือดำน้ำอันนี้แหละนะครับที่เราสามารถเล่นคนเดียวได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะต้องใช้2คนขึ้นไปใช่ไหมอย่างถ้าจะไป เล่นคาสิโน heist อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีอย่างน้อย2คนใช่ไหม Doomsday heist ไฮบ้านอย่างเงี้ยนะครับมันเล่นคนเดียวไม่ได้นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับ ก็ถ้าใครเบื่อเรือดำน้ำนะผมแนะนำเลยนะครับไอ้ธุรกิจ3อันที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือของดีเลยนะครับเอาไว้เล่นแก้เบื่อได้แน่นอนนะครับแล้วเงินก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ อย่างไนท์คลับเนี่ยเราก็แค่ คอยดู popularity ของไนท์คลับเรานะ ก็ได้เงินเต็มเซฟเนี่ย 250,000 นะครับ 250,000 นะครับ แล้วก็เราก็จัดการให้ คนงานของเราเนี่ยทำสต็อกสินค้าไว้นะครับ แล้วก็เอาไปขายนะครับ เราขายคนเดียวได้นะครับ ขายรถคันเดียวด้วยนะ ไนท์คลับเนี่ย สบายมาก แต่มันต้อง ลงทุนเยอะนิดนึงนะ เราก็ต้องมีธุรกิจของ CEO หรือไม่ก็ MC ด้วยนะ ถึงจะทำได้นะ ไนท์คลับอ่ะ มันก็ลงทุนเยอะนิดนึง แต่ว่ารายได้นี่แบบดีเลยนะครับ ส่วน Auto Shop กับ Agency นี่ก็ทำได้เรื่อยๆนะ เล่นคนเดียวทำได้เรื่อยๆ ทำพวก Security Contract อะไรพวกนี้เงินก็ได้แบบ 4-5 หมื่นอ่ะ ก็ได้อยู่อ่ะ ภารกิจเดียวอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เขาแบบบวกโบนัสเงินบ่อยด้วย ก็ลองไปทำดู ลองไปทำอย่างอื่นกันดูนะ ก็ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าที่เขาเพิ่มเงินค่า setup มาเนี่ย น่าจะแบบว่า ให้ผู้เล่นแบบว่าอยากให้ผู้เล่นไปเล่นอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ น่าจะปรับสมดุลของไอ้ ไฮเรือดำน้ำด้วยแหละ เพราะว่ามัน OP เกินนะครับ คือแบบว่า รวยกันยับยับนะครับ ผู้เล่น เล่นเรือดำน้ำเนี่ยนะ ก็เลยจ่ายแพงขึ้นมาหน่อยแล้วกัน ไหนๆมันก็ทำง่ายเล่นคนเดียวได้นะครับ เล่นเสร็จภายใน1ชั่วโมง อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลย จ่ายแพงหน่อยแล้วกันนะครับ อีกอย่างก็คืออาจจะกันพวกที่แบบว่าเอาไปสโคปของแล้วได้ของไม่ดี แบบว่าไปสโคปของได้ขวดเหล้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าจะกลับมาแล้วก็ยกเลิกให้อย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเอาถ้ายกเลิกก็ต้องจ่ายมาอีก100,000อะไรอย่างเงี้ย ก็เจ็บๆอยู่นะ <laughs> เจ็บๆเลยอ่ะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของ ไฮเรือดำน้ำที่เรามา พูดคุยกันวันนี้นะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ นี่ชี้ไปทั่วเลยตอนนี้ เอาละวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ